ขอโทษนะครับ คนจนๆอย่างผมเนี่ยขอวิสาสะสอนคนรวยๆอย่างพวกคุณได้ไหมครับ อย่าตัดสินคนที่ภายนอกนะครับ
นี่ม่อนวันนี้กินอะไรดีอ่ะ
อืม ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมไหม
อืม อ๋อก๋วยเตี๋ยวปลาเจ้าเดิม ก็ได้นะก็อร่อยใช้ได้อยู่
อืมตามนั้นแหละ อายแต่ว่านี่สิ้นเดือนแล้วนี่ เงินเดือนออก
จริงสิฉันลืมไปเลยอ่ะ งั้นเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเนี่ยเราเลยไปธนาคารฝากเงินดีไหม
ดี แต่ว่าอายนี่มันก็จะเที่ยงแล้วนะ เราไปกันเลยไหม
ใช่ไป ไปแก โอ้ย ต้องหากาแฟกินด้วยเนี่ย
เออ
ง่วงนอนมากเลยอะ
เหมือนกันเลยอะ
ม่อน แกดูไอ้คนนั้นสิ หืม แต่งตัวมอมแมมมากเลยอะ
อี เนื้อตัวสกปรกมากแก
ดูสิคนจนๆแบบเนี้ยมาธนาคารเนี่ยนะ ฉันว่ามากู้เงินแน่นอน
โอ๊ย ธนาคารคงให้กู้หรอกแก เสื้อผ้าตัวเองยังไม่มีจะใส่เลยอะ
เอ่อคุณลูกค้าครับเดี๋ยวคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยงครับ
ค่ะ
ตอนนี้เหลือพนักงานแค่ผมคนเดียวนะครับเดี๋ยว รอสักครู่ครับ เอ่อคุณหนึ่งครับ คุณหนึ่งครับ
ค่ะคุณเจมส์
เอ่อเดี๋ยวพี่หนึ่งเอาของสมนาคุณให้คุณผู้ชายท่านนู้นด้วยนะครับพอดีเขาเป็นลูกค้าประจำนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณครับ
ม่อน แกดูไอ้คนนั้นสิ ทำไมทางธนาคารถึงให้ของสมนาคุณมันด้วยอ่ะ
ก็จะมีอะไรล่ะแก มันก็คงมาขอเจ้าหน้าที่อะมั้ง
จริงสภาพแบบนี้เนี่ยนะใครเขาจะอยากให้บริการ
นั่นดิ อะไร ขนลุกอะแค่เห็นอะ
เอ่อ
ครับ
คุณอินครับเอ่อเดี๋ยวผมรบกวนเซ็นเอกสารตรงนี้หน่อยครับ
ได้ครับ
เอ่อคุณอินถอนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ถอนหมดเนี่ยก็คงจะสักสี่ห้าพันนะแก
นั่นดี
เอ่อยอดของคุณอินทั้งหมดนี่หนึ่งล้านบาทนะครับ
ครับ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
เอ่อคุณอินครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะครับตอนนี้ไม่มีคิวครับ
อ๋อ ครับผม
อ่าวันนี้คุณอินจะฝากเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ
วันนี้ว่าจะมาฝากเยอะหน่อยนะครับสองร้อยครับนี่ครับ
ได้ครับ อ่าผมเป็นเกียรติมากเลยนะครับคุณอินที่คุณอินมาฝากเงินกับธนาคารเราทุกวันครับ
โอ้โหครับผม นี่ก็เกือบยี่สิบห้าปีแล้วนะครับที่ผมมาฝากที่นี่ทุกวันทุกวัน
เอ่อนี่ก็เข้าปีที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับคุณอิน เท่าที่ผมจำได้เนี่ยคุณอินฝากวันละยี่สิบบาทห้าสิบบาทบ้างหนึ่งร้อยบาทบ้างสองร้อยบาทบ้างเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเงินที่เยอะมากเลยนะครับ
<laughs> ครับ เอ่อคุณเจมส์ครับเพราะว่าที่หน้าเนี่ยผมว่าจะมาเบิกเงินออกทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยบ้านผมมาสร้างเสร็จนะครับ กะว่าจะเอาเงินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เพื่อจะไปตกแต่งในบ้านนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ปิดบัญชีทั้งหมดนะครับผมก็ยังจะมาฝากเหมือนเดิมนะครับเป็นประจำเป็นประจำเหมือนเดิมครับ
อ๋อได้เลยครับคุณอิน ผมยินดีมากเลยครับงั้นเดี๋ยวคุณอินมาติดต่อภายในอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ
นี่ครับคุณอิน
ขอบคุณครับ งั้นผมขอตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับ คนจนๆอย่างผมเนี่ยแหละครับจะมาเบิกเงินหนึ่งล้านบาทครับ มีอะไรจะถามไหมครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาไปนินทาลับหลังแบบนี้ผมว่ามันไม่ดีนะครับ
อ่านี่คือคุณอินนะครับเป็นลูกค้าประจำของธนาคารเราครับ คุณอินเนี่ยฝากมาเป็นระยะเวลาประมาณยี่สิบห้าปีได้แล้วครับ อาจจะมีฝากมากฝากน้อยสลับกันไปครับ ทำจนเป็นนิสัย จนมีเงินเก็บมากขนาดนี้ครับ
ขอโทษนะครับ คนจนๆอย่างผมเนี่ยขอวิสาสะสอนคนรวยๆอย่างพวกคุณได้ไหมครับ อย่าตัดสินคนที่ภายนอกนะครับ ผมว่าการแต่งตัวเนี่ย มันวัดคุณค่าของคนไม่ได้หรอกครับ ว่าใครต่ำใครสูง ผมว่าการกระทำต่างหากล่ะครับที่จะมาวัดคุณค่าของคนได้
คุณอินครับ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนเชิญเซ็นเอกสารด้านนู้นดีกว่าครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เอ่อโทษนะครับ ที่ผมเบิกเงินทั้งหมดหนึ่งล้านบาทไปเนี่ยเพราะว่า บ้านผมเนี่ยสร้างเสร็จแล้ว แต่ว่าผมต้องการเงินหนึ่งล้านบาท ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เพื่อไปตกแต่งภายในบ้านผมนะครับ
เชิญครับคุณอิน
ครับผม